สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ วันนี้ทางช่องทหารผ่านศึกพาซ่อม หรือว่าร้านศิลาแอนมินาการช่างไร่ดงโคกจาน วันนี้ได้รับภารกิจนะครับ มาตรวจเช็ค เลื่อยยนต์นะครับ เลื่อยยนต์เครื่องนี้นะครับ นี่คือรุ่นของเขานะครับ ดี ดี สองห้า สองห้าแปด นะครับ เจ้าของเขาบอกว่ามันมีอาการ เเหมือนมันจะพังฮะเหมือนคนเมาเหล้าบ่สวงบ่สวงอย่างนี้นะครับ มาดูซิว่าหมดสิทธิ์สวงบ่มีสิทธิ์สวงอะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็น วูบวาบวาบ จะตัดไม้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับไม้ท่อนหนึ่งต้นหนึ่งนี่จะตัดตัดไม้เข้าตรงเข้าเตาก็ไม่ไม่เสร็จนะครับ ก็เลย เอาไม้ช่างตรวจเช็คให้หน่อยนะครับ ว่ามันเกิด อาการตรงไหนเกิดจากจุดไหนนะครับ มันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เออเราก็เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงจะต้องสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้มันเป็นอาการแบบไหนนะครับพ่อแม่ท่านไหนเอ่อท่านใดนะครับ ที่กำลังประสบปัญหาแบบเจ้าของเครื่องเครื่องนี้นะครับ ที่บังเอิญผ่านมา แวะ ชมคลิปคลิปนี้นะครับก็ ลองตรวจเช็คไป พร้อมๆกับผมหรือว่าตามคลิปนะฮะที่ผมแนะนำอยู่ ภายในคลิปนะครับเรามาเริ่มนะฮะลองสตาร์ทกันดูหน่อยนะครับว่าอาการที่เจ้าของเครื่องบอกว่ามันไม่ ไม่ราบรื่นไม่รื่นหูนะครับ เหมือนอาการของ พี่สาธิตตายต่ำอะไรประมาณนี้นะครับบ่มีสิทธิ์สวงมันเป็นยังไงนะครับมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ โอเคหลังจากตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับเรามาลองฟังเครื่องกันหน่อยนะครับ เราจะได้รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงไหมครับ คำรามคำราม โอ้ มี สำลักมีการสำลักครับมีการจามขึ้นมาทันทีนะครับ อีกทีนึงครับ เห็นไหมครับ เห็นอาการแล้วนะครับ มันเหมือนอาการแล้วนะครับบูมันจามมันสำลักนะฮะ อาการแบบนี้เป็นที่ไฟแน่นอนนะครับ แล้วก็แต่อย่าเพิ่งจะตัดตัดไฟเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราต้องมาดูที่คาบูแล้วก็ไฟสองส่วนนี้นะครับคาบูกับไฟนะฮะ ไฟคือนะฮะนี่ครับ ตัวตัวคอยตัวนี้นะครับ เรามาดูว่า เจ้าคอยตัวนี้คอยไฟตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองถอดดูนะ ถ้าเราไม่อยากถอดนะเราวัดดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าของมันดีๆของใหม่ๆนะมันจะอยู่ประมาณเกือบ สามพัน เค โอห์มอะไรหรือเปล่านะประมาณเนี้ยนะน่าจะประมาณ สามพัน เค โอห์มนะฮะ อ่ะ อุ้ย นี่ครับ ผมจะจิ้มนะฮะ ให้พ่อพ่อแม่ดูก่อนนะ อันนี้จะเป็น automatic นะครับ อัตโนมัติโอ้ย อ่ะ ผมจะลองจิ้มนะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะจับขึ้นมาให้ดูนะครับ ผมจะจิ้มไปที่ขั้วนี้นะครับ สองขั้วนี้นะ เห็นตัวเลขไหมครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบห้า เค โอห์มนะฮะ นี่ครับ อ่ะ อันนี้ เราจะมาจิ้ม นะครับ ขานี้ กับตัว ตัวกาวภายในแต่ตรงนี้มันไม่ถึง เราไม่สามารถมองเห็นได้แต่ เราตีไปเลยครับมันต่ำกว่าสาม สามพันเนี่ย มันน่าจะมีความเสียหายแน่นอนนะครับ มันต่ำ แต่เรา ยังไม่ฟันธงนะฮะเราต้องถอดดูก่อนนะครับ เพื่อความชั่วของช่างนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะ วันนี้ก็เป็นวันการอ่าเป็นวันที่เขากำลังแข่งขันกีฬานะครับวันนี้ เพื่อนๆช่างนะฮะไปอยู่ที่สนามแข่งหมดตอนนี้ช่างเหลือตัวคนเดียวครับ อ่ากับภารกิจเร่งด่วนนะฮะ ที่พ่อพ่อแม่มอบหมายให้บอกว่าจะมาเอาเย็นนี้นะครับ เลยไม่ได้ไป ร่วม เชียร์กีฬานะครับว่าจะไปถ่ายคลิป วิดีโอการกีฬาสักหน่อยนะครับ เผื่อได้ลงกับที่ช่อง YouTube บ้างนะก็ไม่ได้ไปนะครับนี่ครับ เจ้าตัวนี้นะครับอ่ะ ไหนๆเราถอดมาแล้วเรามาวัดดูก่อนไหมมาวัดดูหน่อยมาวัดดูหน่อย เราต้องวัดดูหน่อยนะครับ เพื่อความชั่วนะครับของช่างนะ ปึ๊บ ผมจะวัดที่ขานี้นะฮะ ขานี้กับตัวแท่นนี้นะครับนี่นี่ เนี่ย ตัวขามันตัวขากาวที่ติดกับแม่เหล็กนะผมจะลองวัดดูนะ ให้พ่อแม่ดูนะครับ เอาเอา ไม่เป็นไรล่วงไปแล้วนะครับ มันแคบนะครับมันแคบนะครับ โอ้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะ ยังไงก็ไม่ถึงนะครับ อย่างนี้เราต้องแกะมาดูครับ แกะมาดูหน่อยนะ มา หนึ่งตัว สองตัวนะครับ โอ้โห พ่อแม่เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันแตกร้าวหมดแล้วนะครับเนี่ย มันแตกร้าวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่มาวัด มาวัดให้ดูนะครับว่าตัวใหม่นะมันมีค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะ อ่า พ่อแม่ดูที่ ตัวใหม่เรานะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มสายไว้เลยนะครับ นี่จิ้มไปเลย แล้วก็จิ้มทางนี้ไปเลย อ้าว มันร่วงซะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ผมจิ้มไปนะครับเนี่ย เห็นไหมครับของดีนะครับ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมันมันแตกแล้วมันน่าจะรั่วนะครับมีการรั่วนะครับ เรามาลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับ อันนี้เราปิดมิเตอร์ก่อนนะ ส่วนสวิตช์นี้ใช้อันเดิมนะครับสวิตช์ โอเค เนี่ยตัวตั้งนะ ระยะห่างนะครับของ นี่ครับจานไฟนะ นี่ครับ ตอนพ่อพ่อแม่เห็นจุดนี้ไหมครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตนะฮะ ปรับกล้องนะครับ โอเคนะครับพอพ่อแม่มาดูที่มาดูใกล้ๆนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าลูกสูบมันขึ้นสุดนะครับโดยที่เราไม่ต้องถอดไอ้ตัวหัวเทียนนี้นะครับ นี่ครับ เราดูด้วยครับรอยลิ่มเนี่ยฮะลิ่มนะฮะเห็นไหมครับมันจะมี รอยเอ่อเป็นเป็นรูเล็กๆอยู่นี่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยรอยลิ่มนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะครับ มันจะชี้ขึ้นมา ที่ลูกสูบเห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงกลางนี่ครับมันจะผ่ากลางนี้มาเลยครับเนี่ย center มันเปิ๊บวิ่งขึ้นมา ที่ลูกสูบเห็นไหมครับ ถ้ามันตั้งมาทางนี้แล้วมันตั้งโดเดขึ้นมาอย่างนี้ก็ นี่ครับลูกสูบขึ้นสุดแน่นอนนะครับและไอ้ตรงนี้ นี่ครับตัวหนาๆนี่ครับ มันจะชี้มาที่คอยฮะ เห็นไหมครับมันจะชี้มาที่คอยนะครับ นี่ครับ นี่ แสดงว่าลูกสูบขึ้นสุดนะครับเราก็จะลองมาตั้งนะโดยใช้นะฮะกระดาษ หนังสือพิมพ์นะฮะหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ นี่ครับตั้งไปนะฮะ พ่อแม่ใช้แบบนี้ตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมือมัน ค่อนข้างจะ ถ้าใครมีเครื่องมือก็ดีไปนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้แบบนี้เอานะครับ ประหยัดงบนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะเราขัน ขันแน่นแล้วนะครับวันนี้ นี่อ่ะขันแน่นไปแล้วนะหนึ่งตัว อ่ะสองตัวนะครับ อันนี้ ผมจะประกอบ ตัวดึงสตาร์ทนะครับแล้วเรามาลองฟังเสียงดูว่ามันจะมีอาการสำลักหรือว่าการจามไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเอาโทรศัพท์นะฮะ ไปไว้ที่ขาตั้งก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเรา ตั้งส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ดึงออกไปนะครับ แล้วก็ขันดูอีกรอบนึงนะครับมันแน่นไหม นี่ นี่โอเคนะครับ พอใส่ตัวที่ดึงสตาร์ทนะครับ เวลาเราใส่ตัวที่ดึงสตาร์ทนะครับพ่อพ่อแม่นะฮะ ให้เราดึงไปหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะเข้าพอดีนะครับ จากนั้น ในการ ทดลองนะครับเรายังไม่ต้องใส่น็อตให้ครบทั้ง สี่ตัวนะครับเอาแค่สองตัวตรงข้ามกันก็พอนะครับ เมื่อเราชัวร์แล้วเราเช็คแล้วว่าโอเคมันเป็นที่จุดนี้จริงๆเราค่อยมาใส่น็อตให้ครบนะครับ ใครๆก็บอกช่วงนี้มันไม่ดีเผาถ่านขายดีกว่านะครับ ช่วงนี้ ใครๆก็เอาเลื่อยเครื่องมาให้ช่างนะฮะ อ่ะ มาลองดูครับ ประกอบเสร็จแล้ว ว่ามันเป็นที่ ตรงนี้ตรงส่วนไฟแล้วก็ถ้ามันยังมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเราก็ว่าดูที่คาบูนะครับ อ่ะมาลองดูครับ โอ้โห ดูน้ำมันนะเนี่ยไม่รู้ว่า น้ำมันลูกค้ามีเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้มีพอได้ลองเครื่องอยู่นะ อีกทีนึงครับอีกทีนึง ขออีกทีนะครับ อือหือ โอเคนะครับ ก็มี อาการดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ ตัดเสร็จแน่นอนนะครับ ก็ปรับจูนคาบู เพิ่มเติมนะครับก็คือว่าปรับจูนแค่ ตัวน้ำมันนะครับเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับนี่ครับตัวน้ำมันนะครับ นี่ครับปรับจูนตัวน้ำมันเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็เสียงก็แซดแล้วนะครับน่าฟังขึ้นนะครับ ก็ จะลองต้องอบอกให้เจ้าของเครื่องเอาไปลองตัดดูก่อนนะครับ ถ้ามันโอเคค่อยมาจ่ายตังก็ว่ากันไม่เป็นไรนะครับ ช่างไม่ว่าอะไรนะครับอ่ะ คราวนี้ก็ประกอบนะฮะ ส่งลูกค้าไปนะครับ ก็ถ้าพ่อแม่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่นะครับช่วย พ่อแม่ได้เยอะนะครับในการแก้ไขปัญหา เครื่อง ตัดไม้นะครับ ในเวลาเร่งด่วนแล้วมันมีปัญหา มันตัดไม่เสร็จไม่อะไรนะ งานเราก็เร่งนะครับเราก็จะรีบนะรับงานนะช่วงนี้เป็นงานของเครื่องนี่ครับเครื่องตัดไม้นะฮะช่วงนี้เป็นงานของเครื่องตัดไม้นะครับ ช่วงนี้พวกนี้ออกงานนะครับเครื่องพวกนี้ออกงานนะพ่อแม่ก็ ถ้าหากว่ามีปัญหาแบบคล้ายๆกันก็ลองเช็คแบบ เจ้าเจ้าเครื่องนี้ดูนะครับ ดี ดี สอง ห้าแปดดูนะครับ ยังไงก็ฝากพ่อแม่นะฮะกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทางช่องทหารผ่านศึกพาซ่อมด้วยนะครับ สวัสดีครับ